วันนี้มีนิทรรศการที่น่าสนใจงานหนึ่งครับของกระทรวงอวอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับเป็นนิทรรศการที่ชื่อว่างานของพ่อครับจัดขึ้นวันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่จามจุรีสแควร์นะครับหลังจากจบรายการเราคุณผู้ชมไปชมนิทรรศการนี้กันได้นะครับเป็นนิทรรศการที่ชื่อว่างานของพ่ออวนั้นจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเนื่องในวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคมปีนี้ในงานเราก็จะเห็นภาพนะครับตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์สามารถทำให้ประเทศไทยนั้น พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นแผนงานระยะยาวที่ประสบความสำเร็จทั้งพระราชกรณียกิจแนวพระราชดำริต่างๆที่ท่านได้ทรงงานมาตลอดช่วงพระชนชีพของพระองค์ซึ่งเมื่อศุกร์ที่ผ่านมานี้ศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ไปเปิดงานนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านในงานครั้งนี้กันครับ
นิทรรศการนะครับงานของพ่อ ซึ่งจัดโดย หน่วยงานในสังกัดอวนะครับ ที่สำคัญก็มี นิด้านะครับมีจุฬาแล้วก็มี องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อพวชนะครับ ก็เชิญชวนให้ พวกเราได้เข้ามาชมนะครับ ก็ ด้านหนึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความ สำนึกของพวกเราที่มีต่อพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ได้มาตระหนักร่วมกันว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านทรงคำนึงถึงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและศิลปวิทยาการเนี่ยเพราะพระองค์ท่านคำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวผลประโยชน์ที่เป็นหลักผลประโยชน์ที่เป็นพื้นฐานนะครับของสังคมด้วยนะครับ
นิทรรศการดีๆแบบนี้รีบไปชมกันนะครับจัดไปจนถึงเวลา หกโมงเย็นครับเริ่ม สิบโมงแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานทั้ง ห้า หน่วยงานด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดนิทรรศการเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็แวะไปชมนิทรรศการกันได้นะคะ งานมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จามจุรีสแควร์เดินทางไม่ยากเลย
ใช่แล้ว
รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสามย่านนะคะ คุณผู้ชมคะ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง หกโมงเย็นก็แวะไปเยี่ยมเยียนกันได้ค่ะ
หกโมงเย็น